คมนี่เนาะ
ครับ
เอามาทางงัวพลทหารใหม่ครับพี่น้อง
50,000 ปลายนึงนี่
แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ตัวเล็กมันหมด
แม่ลูกลูกตัวเมีย แดงแดงย่นย่นครับ
งัวลูกแรกครับ
ลูกแรกตอนนี้แม่เพิ่นเป็นยังไงครับท้องว่างหรือทับมาแล้ว
ว่างครับ
ท้องว่างเนาะ
ครับ
แม่สูงอยู่เท่าใดห้อยเดี๋ยววัดเบิ่งบ่
ประมาณ130นี่ละ ที่บ่เกินนี้หรอก
น่าจะ135บวกครับพี่น้องคิดว่า แดงดีทั้งแม่ทั้งลูก
ลูก ผมที่ไว้ก่อนนะ
เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้57
57,000เนาะ
ได้
เอา57,000ได้แม่ลูกลูกตัวแม่แดงดี พวกแข้งขาประกันให้เนาะ
กันให้เบิดครับ
บ่มีถกมีถอน
ครับ
57,000ต่อรองได้ เอาได้ไหมตัวคำมือนี่ มีอีกบ่
สองตัวตัวนั้นมันบ่เป็นตะคือดอกมันจะนอน
มันเป็นจังได
มันเหงาไหม
มันเหงา <laughs> เปิดไว้เท่าใดละแม่นั่น
36ครับ
36เนาะเอาผู้ใดมักราคาประหยัดไปทั้งนั้นเป็นแม่สาวเรื่องใด
แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะ
ครับ
ก็ใกล้สิพร้อมผสมแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ
30เท่าใดก็ล่ะ
36
36
ประมาณ140บวก
สูงประมาณ140บวก
ครับ
เปิดไว้36ต่อได้
ครับครับ
แล้วก็มาทั้งแม่นี่แม่ลูกนี่เปิด57
ครับ
ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
098
098
21
21
66
66
478
478หอยไม้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
พลทหารใหม่
ครับครับ
เดือนพฤศจิกาเพิ่นสิไป
ครับครับ
ทหารเด้อครับผม <laughs> ฟ้าวมาซื้อให้เพิ่นแหน่สิบ่มีคนเลี้ยงงัวให้เพิ่น <laughs> ฝากไว้ครับมีรถส่งเนาะห้อยเนาะ
คันบ่เกิน100 โลมีอยู่ครับแต่ว่าคันเกินนั้นยามันห่าง มันบ่ไหม
รถกับบ่แม่นยางไม่ยางเก่ากับพ่อไปได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ฝากไว้ครับเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับ
มักแม่ลูก หรือว่ามักแม่สาวก็มาจัดไปครับผม มันก็สิอยาก ตืมดำอยู่แล้วครับงัวมุมๆมาอยู่ในห่ม <laughs> มาทาง งัวงามพ่อบุญเย็นครับพี่น้อง เพิ่นผูกไว้ใต้ห่ม มันสิบ่เป็นตะเบิงว่าซั่นก็เลยเพิ่นจูงออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งสิแจ้งๆจักหน่อย ตัวนี้เป็นจังไดพ่อ
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวเนาะ
แม่สาวท้อง
ท้องแล้ว
3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนใส่หยังมาพ่อ
ได้สมตัวครับ
สมโตเนาะ
ครับ
3 เดือนเขาประกันท้องให้บ่
ครับประกันท้อง
ประกันท้อง3 เดือน ลำตัวยาวดีครับพี่น้องแม่นี่ สี <coughs> แดงมุมๆเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด40,000ครับ
40,000เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
แม่สาวท้องแรก เปิด40,000ยังต่อรองได้อีกอยู่ เบิ่งไทยเบิ่งเครื่องเบิ่งหางเพิ่นประกันตำนี้ทกถอนให้เนาะพ่อเนาะ
ถอนให้
ประกันท้องพร้อมเรียบร้อย40,000ครับพี่น้องเอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่น เอาผู้ใดมักแม่สาวทองแรกครับโบดโบดจัดจัดครับตัวนี้40,000ต่อรองได้ ได้ไหมตัวพ่อมือนี่
ได้ไหมสองตัวครับ
สองตัวบ่
ครับ
ตัวใดอีกเนาะ
นั่นตัวนึงตัวนึงครับ
ตัวใดเหรอ ยืนน้ำกันนี่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ แยกลูกบ่
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกถ้ามีลูกจะเป็นลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สาม สูงน่าจะ145ขึ้นอยู่ดอกพี่น้องเกือบเกือบ150พุ่นละเลี้ยวเบิ่ง นมไข่เองเลงเปิดเท่าไรพ่อแม่แยกลูก
เปิด40ครับ
40,000เนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ
ครับผม40ซ้ำกัน
ครับ
แม่สาวก็แม่แยกลูก
ครับ
ฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
085
085
696
696
6627
6627
พ่อใหญ่บุญเย็นครับทั้ง
พ่อ
วานอนนิวาสครับ
บุญเย็นทางวานอนนิวาสมีรถส่งเนาะพ่อเนาะ
ครับมีรถส่งครับทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ เจ้านี่พี่น้องฝากไว้ครับ สุดยอดครับมีนี่ ลูกชายเพิ่นเนาะ
ครับ
เป็นรับจ้างขนส่งวัวทั่วประเทศเด้อพี่น้องของลูกชายเพิ่น
ครับ ครับผม
อยากให้ส่งวัวส่งควายก็โทรมาติดต่อเพิ่นได้ครับผมฝากไว้ขอบคุณครับพ่อครับผม
ครับ ครับผม ครับ
ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับเด้อพ่อบุญเย็นแม่ท้องกับแม่แยกลูกครับผม40,000ต่อรองได้ทั้งคู่ครับฝากไว้ครับผม โอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาหลายนัดไปทางใดมา
โอ้ยมันอยากมีแต่สีรูปๆเลย
<laughs> เลย
ช่วง
มันเป็นเปื่อนๆวะติ
แมน
ก็เลยพักยก ได้ยังมาอยู่บ่มื้อนี้
เอามาโคมหนึ่งครับ
ผมหนึ่ง
ครับ
ทางใดแม่ลูกของเขาคุณบ่
นี่ แม่ลูก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวของห้อยเบนเบิ้งของห้อยเบนกัน ใส่แม่ลูกตัวใดนี่บ่
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
ลูกแดงแดง ตัวผู้นี่สิสูงอยู่ประมาณ120บวกอยู่พี่น้อง แม่นี่สูงเท่าใดห้อย
ผมไม่ได้วัดนะครับ
ประมาณ100เกือบเกือบ140พี่น้อง138น่าจะใกล้เคียงครับพี่น้องเป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะทั้งนี้เนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับ
ตอนนี้แม่เพิ่นเป็นจังไดท้องว่างหรือทับมาแล้ว
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ละห้อย
เปิดได้55ครับ
55,000แม่ลูกลูกตัวผู้หล่อๆ55,000 ได้มาจากตัวมื้อนี่
ลูกแรก เอามาโคมเดียวครับ
ผมเดียวเนาะ
เอามาทดลองซื้อๆเข้าตลาดไหม
แม่ พักยกไปบางหันบ่แม่นเป็น2 อาทิตย์มันบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้ว
ครับ2-3 อาทิตย์ห้อยเบี้ยนบ่เห็นหน้าเห็นตากันบางหันเพิ่นมา ลองซิมตลาดมาว่าซั่นว่าเอามาโคมหนึ่งแม่ลูกลูกตัวผู้เปิด55,000เนาะ ต่อรองได้
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยล่ะ
082ครับ
082
22
22
932
932
78ครับ
78 หอยเบนเนาะ
ครับ ครับ
ทางเจริญศิลป์ มีรถส่ง
ครับ
ใกล้ๆก็คุยกันเบิ่งถ้ามักน้ำก็ได้
ครับ
ฝากไว้ครับผมขอบคุณหลายๆห้อยครับผม
ครับ
บ้านนี่
ว่าจั่งใดก็พ่อจอม
แต่ลูกมัน
เหลือแต่ลูก ขายแม่แล้ว เท่าไรละพ่อเหลือแต่ลูกนี่
ลูกมัน24,500
24,500มองเอาหรือมองห้องพ่อนี่
ห้อง
ยังต่อได้เนาะ 24,500พี่น้องหนาดีงวดตัวนี้ สูงกับประมาณ128ประมาณนี้แหละพี่น้องสาวน้อยหนาหนา24,500เอาฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
เบอร์เก่าแล้ว
เบอร์ไหนฮะ
082
082
967
967
4116
4116เนาะอ่ะ
พ่อจอม
พ่อจอมทั้งกุลคำเพิ่นได้แม่ลูกมาแต่ว่าเพิ่นแยกแม่ไปแล้วขายแม่ไปแล้วเหลือแต่ลูกอ่ะ24,500ราคาประหยัดมากับมาคุยมาต่อรองกับพ่อจอมเบิ่งครับนี่พี่น้อง ท้ายบักใหญ่หางพวงดี
หนังหนาตาดี
อ่ะ ครับผม เอาขอบคุณครับพ่อ ห้อยขาวได้ยังมา ใส่ละโคมไหน แม่ลูกเนาะ
งัวควักงัวควักมือนี่
แม่ลูกแม่ขาวลูกแดงเอาเอิ้นง่ายๆพี่น้องแม่ขาวลูกแดง แม่เพิ่นเป็นจังไดครับท้องว่างหรือทับมาแล้วเนาะ
ท้องว่าง
คุยกันท้องว่างเนาะง่ายๆสบายใจ เครื่องดำครับลูกสาวนี่ ลูกสาวนี่สูงอยู่ประมาณ120ครับประมาณนี้แหละบวกลบ ราคา แม่ก็สูงอยู่ประมาณ
งัวสดครับงัวสด
สูงอยู่140อยู่ดอกพี่น้องอ่ะแม่เพิ่นนี่เปิดเท่าไหร่ห้อย
เปิดเท่าไหร่ 50ครับมีรถรับส่งครับ
50,000เนาะ
ครับผม
เปิดไว้50,000พอได้ต่อรองกัน อ่ะแม่ลูก
ลูกแม่
ลูกตัวเมียแม่ขาวลูกแดงเปิดไว้50,000ครับพี่น้องต่อรองได้
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
096
096
709
709
0379ครับ
0379ห้อยขาวนะครับเนาะ
ผม
อ่ะมากับมาบอกมาคุยมาต่อรองเบิ่งครับผม อ่ะ
มาได้ครับผม
มีรถพร้อมส่งใกล้ไก่ก็คุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องอ่ะแม่ลูกลูกตัวเมีย ฝากไว้ครับของห้อยขาวขอบคุณครับห้อย
ครับครับครับ
อ่ะมากับมาบอกมาคุยมาต่อรองกับเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> เขาว่างได้ก็เขาแบบไหนก็เขาอย่างก่อนแบบนี้
เขากาบิน
เขากาบิน
ครับ
แม่เขากาบิน เป็นยังไงครับสถานะเพื่อนตอนนี้
ฐานะเพื่อนท้อง5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือน เขาประกันท้องให้ปะ
ประกันครับ
ประกันท้อง5 เดือนเป็นลูกที่ใดครับในท้อง
เป็นลูกที่3ครับ
ลูกที่3ในท้องสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง133ครับ
สูง133
วัดครับ
นี่นะแม่ลูกลูกเดียว80,000
วัดเรียบร้อยสูง133ท้อง5 เดือนประกันท้อง
ประกันท้อง
อ่ะเปิดเท่าไหร่ครับ
47,500
47,500เอาให้เบิ้งหน้าตาเพิ่นคักๆกันนะพี่น้อง
เขากาบิน
เขาทรงเป็นคือกาบินนะครับเนาะนี่เขากาบินพี่น้อง
ตู้กาบินในตำนานเหรอนี่
<laughs> เปิดเท่าไหร่ครับนี่
47,500
47,000 ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะฝากนะครับเบอร์โทร
087
087
004
004
1014
1014
หอยออดคำตะกร้า
ห้อยออดคำตะกร้านะครับเนาะมีรถส่ง
มีรถส่งทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยบ่
ครับสิไปอยู่ภาคใต้อยากได้บักทุเรียนมากิน
ทั่วประเทศนะครับเนาะ <laughs> ครับผม <laughs> ฝากไว้ห้อยออดทั่วประเทศ <laughs> ถ้าราคาได้กันไปนะครับเนาะ
ไปครับ
สุดยอดครับให้มันได้แบบนี้ครับพี่น้อง แม่ท้อง5 เดือนครับ แล้วก็หอยลูน
ควายใหญ่
ควายใหญ่ <laughs> สโลแกนหอยลูนควายใหญ่แม่ลูกป่ะครับ
ลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ควายพื้น
ควายบ้านๆราคาเกษตรกร
ควายพื้นบ้าน 53,000
นี่พี่น้อง 53,000 แม่ลูกลูกตัวเมียยางคักครับ
ลูกตัวเมีย ลูกสวย
เปิดไว้
น่ารัก จิ๊บจอบจิ๊บจอบ
<laughs> สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
125แล้วครับ
สูงประมาณ125
ครับ
เป็นลูกที่ไหนครับนี่ตัวนี้
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ ก็สีทองว่างอยู่เนาะแม่เพิ่น
ครับผม
หรือยังไง
ว่างๆครับ
ท้องว่างเนาะเพราะว่าลูกก็ยังน้อยอยู่
ครับ
เปิด53,000
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ต่อเลยเบิดมือผู้หญิงต่อง่าย
<laughs> แม่ห้างนางใหม่แห่งต่อไง <laughs> 53,000ต่อรองได้ฝากไหมนะครับเบอร์โทร
แม่นอย่าต่อรถแห่งรถ 081
081
06
06
14
14
338
338 นายห้อยลูน
ในหอยลุนควายใหญ่
<laughs> อย่ามาผิดเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ครับผม
ครับผมแล้วก็อีกคมหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
คมใหญ่ขึ้นมาครับทั้งนี้
เอานี่ครับมาดิเปิดกล้วยงามเด้อมาดิเปิดตำนานใหม่เด้อมาดิ
<laughs> แม่ลูกป่ะครับนี่
เปิดตำนานมาจอบไหลไหม
<laughs>
กล้วยแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
โอ้ลูกสาวคืองามแต่เป็นสาวแล้ว แม่สูงเท่าไหร่ก่อน
ประมาณ136บวก
136ประกันไว้ที่ 136เป็นแม่ท้องว่างหรือทับมาแล้วเนาะ
ครับ บ่ได้ถามเขาเลยครับบัดนี้ สงสัยจะเอาตีท้องว่างซะก่อน
คุยกันท้องว่างนะครับเนาะแข้งขาบักใหญ่แม่เพิ่นนี่
ครับ ลูก
สูง
สองตัว
136ลูกโตที่สองเนาะนี่เนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
150,000ครับ ครับ
105,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
อ๋อแม่ลูกลูกโตแม่ครับ ลูกนี่น่าจะสูงอยู่ประมาณ120แล้วล่ะพี่น้อง120บวกอยู่
120บวกเลยล่ะครับ
ครับผม105,000ต่อรองได้อ่ะเบอร์โทรครับผม
093
093 469
469 3997ครับ
3997
ครับหอยม้วนคือเก่าครับ
หอยมวนเนาะ ครับผม หายหน้าหายตาไปทางใดก็วางหันช่วงพัก
โอ้ยไปทำงานกรุงเทพครับ ไปทำงานไกล
<laughs> ครับผมบ่เห็นหน้าเห็นตา
ขายงัวขายขั้วบ่ได้ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
บ่ <laughs>
เฮ็ดงานก่อสร้างเขาบ่ไล่หนีบัดนี้
เป็นหยังเขายังไรนี่
ไล่หนีต้องกี่ขั้น
บ่อนไปเล่นเมียเขาบ่ <laughs> เขาสิฆ่าบ่ <laughs> อ้าวเว้าหยอกเว้าคุยกันบ่เห็นหน้าเห็นตากันโดนกับห้อยม้วนครับผม มื้อนี้เพิ่นได้แม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้องครับ
เปิดอันตำนานใหม่บัดเนี่ย
ครับผม เปิดที่ 100,000 กับ
150,000
5,000 นะครับเนาะ บ่แม่น 150,000 เด้อพี่น้อง 100,000 กับ 5,000 แข้งขาบางใหญ่ เอิกบางใหญ่ มักก็มาเว้ามาคุยมาต่อรองเอา
100 กิโลนี่ส่งฟรีเลย
100 กิโลส่งฟรี
ครับ
ครับผม ถ้าไกลก็หันก็คุยกันเบิ่ง
คุยแน่ น้ำมันมันแพง
ผู้แสผู้สาวแม่ฮ้างนางไม้รถ
โอ้ย รถพิเศษ
<laughs> ครับผม เอาฝากไว้ครับ ของห้อยม้วนทางวานรนิวาสนะครับเนาะ เอาขอบคุณครับผม หมานแล้วบ่นะห้อย ห้อยยศหมานแล้วบ่มื้อนี้
ยังครับ ยัง ยัง ยัง
ได้หยังมาครับมื้อนี้
นี่โคมนี่ครับ
โคมแม่ลูกเนาะ
แม่น
น่าจะราคาเกษตรกรอยู่ครับ แม่ลูก
ครับ ครับ สี่ 50 55
55 เนาะ แม่ลูก ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะนั่นเนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
แม่ลูก ลูกตัวเมียเนาะ
ครับ
เปิด 55,000
เปิด 55,000 ครับ บ่ไกล บ่ไกล ส่งถึงที่
สูงเท่าไหร่ครับแม่
ลูกแรก 132
132 วัดเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เป็นลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกครับ
แม่ท้องว่างป่ะครับตอนนี้
ตัวนี้ท้องว่างครับ แม่ กำลังขึ้น
แม่ท้องว่างเนาะ เพราะว่าลูกก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดอกพี่น้องนั่นก็ได้
แม่ครับ
แม่ลูก ลูกตัวเมีย
ครับ
เปิดเท่าไหร่กันล่ะครับ
เปิด 55 ครับ
55,000 ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
095
095
662
662
1353
1353 ห้อยยศเนาะครับเนาะ
มาตัวนี้
ทางคำตะกร้า
ครับ
แล้วก็แม่สาว
แม่สาวครับ
แม่สาว เอาผู้ใดมักแม่สาว สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่สูง 130 พอดี
130 วัดเรียบร้อยนะครับเนาะ
เรียบร้อย
แม่สาวเนื้อตัวดีๆ งามครับ เกลี้ยงมันร่อน
แก้มจ้ำ หางยาว
อัตลักษณ์ครบ
อัตลักษณ์ครบเบิดครับ
ครับผม
70,000 ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
70,000 ครับ
70,000 เนาะ เอาผู้ใดมักแม่สาว คอหนาๆ ย่นๆ ครับพี่น้อง เบิ่งคอเพิ่น
หน้าตาได้
ครับผม อ่ะ พวกแข้งขาประกันให้เนาะครับเนาะ
รับประกันขาดกขาถอนหาง
ประกันขาถกขาถอน หางดอก
ครับ เปิดอยู่ 70,000
70,000 แม่สาว อีกจักบาทนะครับ เบอร์โทร
เบอร์โทร 095
095
662
662
1353
1353 ห้อยยศ
คำตะกร้าครับ
มีรถพร้อมส่งเนาะครับเนาะ
พร้อมครับ
อ่ะ ใกล้ๆ ก็คุยกันเบิ่ง ถ้ามักนำเพิ่นก็ได้ มักแม่สาวหรือว่ามักแม่ลูกก็มาจัดไปครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอ้ ขอบคุณครับผม อ่ะ เพิ่นเติมเอ็มเติมกาแฟให้
เติมกาแฟให้
ครับผม ครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ มักแม่สาวหรือแม่ลูกก็มาจัดไปครับ ของห้อยยศ มีรถพร้อมส่ง ใกล้ๆ ก็คุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง ฝากไว้ครับ เอา ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ทางตลาดห้วยหินลาดครับ เปิดทุกวันศุกร์ มาพบมาพ้อกันได้ครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ